บ้านในฝันของคุณเป็นแบบไหน
ก็ต้องบ้านราคาถูกนะสิ
ก็ต้องบ้านราคาถูกนะสิ
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ พี่แจ็ค บ้านที่ถูกและดีที่นี่นายคาแนล บ้านที่ให้คุณได้พักผ่อนหย่อนใจไปกับสิ่งที่คุณชอบ บ้านที่มีพื้นที่กว้างให้ทำกิจกรรมได้อย่างหลากหลาย บ้านที่คุณสามารถปลดปล่อยจินตนาการได้อย่างเต็มที่ บ้านที่ให้คุณได้ใช้เวลากับคนที่คุณรักอย่างมีความสุข บ้านที่เป็นบ้านในฝันของทุกๆคนครับ ส่วนเรื่องราคาไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ล้านหกมีทอน แถวรังสิตเองครับพี่ เอ่อ แล้วพี่สองคนกลับยังไง
น้อง พี่มาคนเดียวครับ